หน้าฝนมันก็มีข้อดีนะคุณผู้ชมเพราะว่ามันจะมีบรรยากาศสวยๆโดยเฉพาะบริเวณแบบน้ำตกอย่างเงี้ยก็จะมี
ครับ อืมธรรมชาติมันจะแบบงดงาม
สวยมากคุณเอกอยากจะพาไปชมความงดงามของทะเลหมอกที่จังหวัดพิษณุโลกในยามเช้าค่ะ
ครับ
เนี่ยนานๆเห็นทีเพราะอะไรตื่นสาย คุณผู้ชม
นึกว่าไม่ได้ไปเที่ยวไม่ใช่
เวลาดิฉัน ดิฉันทำงานเนี่ยตื่นตีสี่ตีห้าใช่ไหมเวลาดิฉันไปเที่ยวคุณผู้ชมสิบ
ครับ อ้าวแล้วเวลาทำงานเช้าๆก็ตื่นเช้าไม่เจออย่างนี้เหรอ
แล้วหน้าบ้านเรามีเหรอพระรามสองคุณผู้ชมพระรามสองไม่น่ามีทะเลหมอกนะคะเวลาดิฉันไปเที่ยวใช่ไหมล่ะคุณผู้ชม สิบเอ็ดโมงเจอกัน
ครับ
นะคะแขวนป้ายหน้าห้องเลยว่า สิบเอ็ดโมงเจอกันก็เลยไม่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้บรรยากาศแบบนี้คือบรรยากาศทะเลหมอกยามเช้าค่ะที่บ้านน้ำจวงอยู่ที่อำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลกก็เป็นหมู่บ้านที่รายล้อมไปด้วยขุนเขาว่าคุณเอกมันเป็นเหมือนหมู่บ้านในนิทานเป็นเหมือนหมู่บ้านในซีรีส์
ครับ
ไปถึงแล้วก็จะมีความสุขนะคะประธานกลุ่มท่องเที่ยวในชุมชนบ้านน้ำจวงบอกว่าเป็นหมู่บ้านที่อยู่ไกลจากตัวเมืองพิษณุโลกหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรดังนั้นมันก็ยังมีความเป็นธรรมชาติอยู่ที่สำคัญตั้งอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเมี่ยงภูทองด้วยภูมิศาสตร์แบบนี้ดูสิสายแคมปิ้งอ่ะ
โอ้โห บรรยากาศอุ้ยอากาศน่าจะดีมากเลยเนาะ
ต้องชอบอะคุณผู้ชมดูสิคือมีความฉ่ำฝนแล้วก็มีทะเลหมอกนี่จะชอบมาช่วงหน้าฝนนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีน้ำตกค่ะให้เราได้ไปชุ่มฉ่ำเดินเล่นน้ำตกกันแบบสวยๆนะคะอันนี้นี่ล่ะนี่ล่ะคุณเอกดูก่อนคุณผู้ชมสวยจริงๆเลยอะเนี่ยแค่มโนว่าเราได้ฟังเสียงน้ำตกแล้วก็มีความสุขนะคะน้ำตกตาดปลาก้างน้ำตกตาดปลาขาว นอกจากนี้นอกจากน้ำตกสวยๆให้เราได้ไปนั่งแกว่งเท้ากันแบบฉ่ำๆแล้วยังมีเรื่องของการทำนาขั้นบันไดแล้วก็อ่างเก็บน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริบ้านน้ำจวงสวยมาก คุณนนทกฤษคุณต้องดู
อือหือ
สวยจริงๆคุณผู้ชมนี่แหละคืออันซีนของพิษณุโลกนะคะอ่างเก็บน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริก็สวยนาขั้นบันไดก็สวยโดยเฉพาะช่วงฤดูฝนค่ะชาวจังหวัดพิษณุโลกก็เลยเชิญชวนนะคะไปเที่ยวกันในช่วงหน้านี้เหมาะแก่การไปท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจนี่บรรยากาศของการตื่นเช้ามันเป็นแบบนี้นี่เองคุณเอก
โอ้โหบรรยากาศดี อากาศเท่าไหร่อยากรู้เลยอ่ะ
เนาะอากาศน่าจะแบบสิบกว่าอย่างนี้มา
เนาะ ใช่สิบต้นๆอย่างนี้เนาะ
พอฉันตื่นมาสิบเอ็ดโมงก็ประมาณสามสิบห้า
ไม่ทัน
ไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลยคุณผู้ชม
ไม่ใช่ไม่ทันแค่อากาศนะ อาหารเช้าก็ยังไม่ทันเลย
เขาเขียนโรงแรมเขาเขียนอาหารเช้าหมดสิบโมงก็ว่าสายแล้วนะฉันตื่นมาสิบเอ็ดโมงเขาบอกอ๋อคุณดาวสั่งอาหารเที่ยงได้เลย
<laughs> ไม่เคยทัน รอเลย อาหารเที่ยงเลยนะฮะ
เที่ยงได้เลย
บ้านใหม่ของลีกที่ฮอตที่สุด พรีเมียร์ลีก สดทุกคู่ ที่เดียวในไทย โมโนแม็กซ์ ในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ลูกค้า เอ ไอ เอส เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน